สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี ของวันที่ สิบสี่ นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกๆทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เด่นนะครับสามสี่ห้านะเน้นที่สี่กับห้านะครับ สี่หกนะครับ ห้าหกครับ สี่เจ็ดห้าเจ็ด สี่แปดห้าแปด สี่เก้าห้าเก้า สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับ ตามนี้นะครับสี่กับห้าเน้นที่ส่วนข้างบนนี้นะครับตามนี้นะครับ เน้นที่ห้านะครับห้าครับตรงนี้นะครับ ห้าครับ อันนี้คือชุดวินนะ เด่นก็คือส่วนสีเหลืองนี่แหละครับนี่นะครับ ห้านะครับเอา ครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับฮานอย วี ไอ พี ครับเก็บเลยครับ ตามนี้นะครับตามนี้เลยครับอ่าเรียบร้อยเลยครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆครับมาบนมาล่างเลยนะครับสวัสดีครับ